สวัสดีนะครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับสักกระดานหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเล่นอีห้อยนะครับเดี๋ยวเราเปิดกันเลยนะครับโอเคไป ก็ ตรงนี้เราขึ้นเป็นทรงดาวก่อนนะครับดาวกระจายก่อนตรงนี้ แพ้หมดเลยนะครับตรงนี้เขาขึ้นลูกไหนก็แพ้หมดนะครับ ถ้า24ไป19ก็ต่อ2นะครับแลกกันไปเลยนะครับ ก็10ไป15ส่วนขึ้นไปเลยนะครับแต่ค่า24ไป20ก็แพ้เหมือนกันแต่ช้านิดนึง งานนี้ก็รูปแพ้นะครับ คือ ตรงนี้นี่มันมีโอกาสเสมอได้นิดนึงนะครับ25ไป21นี่มีโอกาสเสมอเนาะ แต่ว่ารูปอื่นนี่ก็แพ้หมดนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันแพ้ยังไงนะครับแพ้แล้วนะครับไป ตรงนี้ก็เข้าไปเสียบ15ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ ก็ โดน2หมดนะครับถ้าจะให้ช้านิดนึง27ไป24แล้วก็2ไป7นี่ก็คือหมดละ ไม่มีตาเดินแล้วนะครับ27ไป24แล้วก็2ไป7ก็ไม่มีตาเดินนะครับก็32ไป28ก็16ไป19เนี่ยคือจบเข้าฮอตสบายๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวดูเขาเดินลูกไหนรูปนี้ก็ทันทีเลยนะครับ โอเคครับดูเป็นแนวได้นะครับ ก็มาดูกันอีกสัก2กระดานนะครับ เกมนี้จริงๆมันเป็นรูปชนะนะครับแต่เราไปประมาทคู่ต่อสู้นะครับมาดูว่าเราพลาดตรงไหนนะครับ มา ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นกองโจรแล้วก็เข้าไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ขุดหลุมไว้เลยนะครับให้เราเข้าไปแล้วก็ เดี๋ยวเราก็เข้าไปนะครับถ้ามีจังหวะเราก็เข้าไปนะครับ ตรงนี้ยังเป็นรูปชนะของเรานะครับ ตรงนี้นี่ <coughs> โดยจริงๆเป็นรูปชนะแล้วนะครับแต่ว่าก็คือ24ไป27 27นะครับเส้นไปก่อนนะครับ จริงๆเราควรเส้นไปก่อนนะ ก่อนเบียดนี่เราต้องเส้นก่อนนะ ก็คือรูปชนะก็คือ24ไป27ก็คือเบียดเข้าไปแล้วก็6ไป10ก็จะชนะนะครับแต่ทีนี้ เราดูว่าคะแนนเขาน้อยนะครับเราดูคะแนนเขาน้อยเราก็เลยแบบอ่ะ คงไม่มีปัญหาอะไรนะ เขาน่าจะหนีนะครับก็คิดว่าเขาน่าจะหนีนะครับ ปรากฏว่า เขาไม่หนีนะครับต่อตรงนี้เจ๊งบงเลยนะครับ ลำบากเลยนะครับอันนี้เป็นความผิดพลาดนะครับเป็นการ ประมาทคู่ต่อสู้นะครับก็แพ้ไปนะครับ จากรูปที่ชนะนะครับก็แพ้ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกระดานที่2กันนะครับ มาแล้วครับกระดานที่2นะครับ ก็ดูเป็นแนวได้นะครับ ก็รูปนี้ยังไงก็ชนะนะครับ แต่ว่าเราดันประมาทคู่ต่อสู้ไปนิดนึงนะครับ เพื่อนๆก็อย่าไปเล่นตามนะครับ ไอ้รูปประมาท ไอ้หลับตาเดินอะไรพวกนี้อย่าไปเล่นนะครับ ตรงนี้เข้าแล้วคือได้เปรียบมหาศาลนะครับ คือถ้าไม่ประมาทนี่คือชนะอยู่แล้วนะครับ รูปนี้ เขาเสียเปรียบนะครับ เนี่ยเราเบียดขึ้นฮอตก่อนได้นะครับ เขาจะเล่นเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ รูปมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไปขึ้นฮอตครับ ตรงนี้นะครับ อาจารย์ขุดหลุมไว้รอนะครับร้ายกาจเลยอาจารย์เนี่ย กะว่าถ้าเราเข้าไปหมายเลข3นี่จะโดนต่อ2นะครับ ดาบหลัง เราก็รู้นะครับแม่ขนาดนี้ทำไมจะไม่รู้นะครับ ก็เข้าตานี้นะครับอาจารย์โดนหลอกมั่งล่ะ นี่แน่ กด3โซเดมาคอมเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยไปนะครับ ก็พอเป็นแนวให้เพื่อนๆได้เล่นได้นะครับ ขอบคุณครับ มาดูกันสัก2กระดานนะครับ อันนี้คือกระดานแรกนะครับ เรียนกันเลยครับ ก็เป็นกระดานสวยๆนะครับ อาจารย์1,900นะครับ ตอนนี้ผมก็1,900เหมือนกัน อาจารย์ปล่อยให้กินนะฮะ ถือว่าเป็นแต้มตัดข้างนะครับ ก็จะเล่นคล้ายๆตัดข้างนะ กระดานนี้ก็คงต้องต่อนะครับ ต่อลงตากดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ <laughs> ซึ่งทำให้อาจารย์เขาเล่นลำบากพอสมควรนะครับ ลงตากดอยู่อย่างนั้นนะครับ เดินครับ <coughs> แทรกเลยครับ อาจารย์แรกคนละตัวนะครับ เราถึงฮอตก่อนนะครับ ก็เล่นสบายนิดนึงนะครับ กินครับ โอ้อาจารย์น่าจะยอมแพ้นะครับ เพราะว่าเดินกินให้กินหมดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็มาดูกระดานสวยๆนะครับ จากหมาก จริงๆก็น่าจะเล่นกองโจรนั่นแหละ แต่ว่าอาจารย์สกัดไว้ก่อนนะเมื่อกี้ คือ ไม่ได้สกัดเนาะอาจารย์ คือเขาว่า ตั้งใจจะมากองโจรเราก็เลยจับโจรซะนะครับ ไม่ได้เล่นโจรนะ <laughs> ก็มาดูกันนะครับ ว่าจะจับได้ไหมนะครับ อาจารย์ทำท่าจะเป็นกองโจรสกัดไว้ก่อนเลยนะครับ นี่ แล้วก็เราเข้ามุมเรียบร้อยครับ ตรงนี้ฝั่งเราได้เปรียบนะครับ เพราะว่า ลูกเขาลอยๆอยู่1ตัวนะครับ2ตัวและตอนนี้3ตัว4ตัวนี่ขยับไม่ได้เลยนะครับ นะ <coughs> เหมือนเราจะได้เปรียบนะครับ ตอนนี้ 4 ตัวนี่ยืนนิ่งหมดเลยนะครับ นี่แน่ เพราะเดินตัวไหนไม่ได้ก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ไปเข้าฮอตครับ นะเข้าก่อนเลยนะครับ ทีนี้อาจารย์อยู่ๆก็เดินมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งกระดานหนีไปเลยนะครับ แล้วก็กระดานที่2ก็ไม่เล่นนะครับ โอเคครับ พอเป็นแนวได้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันสักกระดานหนึ่งนะครับ กระดานที่ผมซ้อน กับอาจารย์นะครับ คนเก่งเลย อาจารย์นี่ระดับท็อปของเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ อันดับ1นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหมากเสมอนะครับ โอเคอาจารย์เดินตรงนี้ผมเข้าเสียบตรงนี้ถูกต้องนะครับ ไว้ครับกินทีนี้ ทีนี้อาจารย์บอกให้ต่อตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเสมอกันไปนะครับ ก็ล้อกันไปล้อกันมานะครับ คงเดินกันไม่ได้นะครับโอเค ก็ได้หมดนะครับโอเค สวยงามครับ มาดูกันอีกสักกระดานหนึ่งนะครับ เหมือนจะวิกฤตแต่พลิกกลับมาได้ เป็นกองโจรเปิดหลังนะครับ อาจารย์คะแนน 2,000 กว่านะครับ ไปข่าวมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ประจำตำแหน่งของเรานะครับ ตรงนี้ถ้าเขาต่อขึ้นมาก็จะเป็นรูปเสมออยู่ที่เหลี่ยมการเดินเกมนะครับ เข้ามาฝั่งนี้แล้วก็ต่อเลยนะครับ สต็อปนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเขามา 14 ซึ่งเขาก็มาอยู่แล้วแหละ เดินสักขนาดนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีตาเดินก็ไปรออยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> ไป ทีนี้จานเดินแบบนี้เราเข้ากินก่อนนะ ไป โอ้จานต่อ2นะครับ ซึ่งเราก็นับตาเดินนั่นแหละ ที่ปล่อยให้เขาต่อ2เพราะว่าเขาไม่มีตาเดินสักตาหนึ่งนะครับ เขาก็ต้องออกมาตรงนี้นะครับ และทำให้เรากดโซเดมาคอมในจังหวะนี้นะครับ แม่สวยงามจริงๆ อันนี้ก็หนีไม่รอดครับ ถ้าเกิดว่าหนีก็หนีไม่รอดนะครับ แล้วก็ไปเสียบกลางอีกทีหนึ่ง เป็นอันว่าชนะนะครับ ขอบคุณครับ ก็มาดูกันอีกสักหนึ่งกระดานนะครับ อาจารย์คะแนนพอๆกับผมนะ <laughs> ต่างกันนิดเดียวเองนะครับ ชิงใครจะขึ้น 2,000 ก่อนนะครับ ตรงนี้อาจารย์เนี่ยผมทีแรกเนี่ยผม ทีแรกนี่ผมจะไปกองโจรแต่อาจารย์ มาเดินกักไว้ตรงนั้นนะแล้วก็ขึ้นเป็นน่าจะเป็นสีพระยาเนาะคือค้ำขวาสูงไว้ก่อน ก็นึกว่าจะเล่นสีพระยานะครับมาดูกัน อาจารย์เล่นอะไรเอ่ย ผมก็ข้ามแบบนี้นะครับ โอ้ ไปแบบนี้ปั๊บ <laughs> ก็นึกว่าจะเป็นสีพระยาไม่ใช่นะครับเป็นกองโจรซะงั้นนะครับไปจ่อโจรนะ ขี้เกียจไล่นะครับถ้าเกิดเราไล่กลัวเขาไม่กล้าจะกินสามเราเนาะ <laughs> ไป ก็ดูกันนะครับเป็นกองโจรทั้งนั้น เราก็รับแบบนี้นะครับ หรือเปล่าเขารับแบบนี้กันหรือเปล่าไม่รู้นะผมก็เข้ากินเนาะ ตรงนี้ผมก็ได้จังหวะก็เสียบกินเลยครับ คู่ต่อสู้หลบไม่ได้นะครับ <laughs> ต้องปล่อยกินหรือไม่ก็ อุดไว้นะครับมันสองอย่างเท่านั้นนะครับต้องปล่อยกินหรือว่าอุดถ้าปล่อยกินก็เสียเปรียบดักบานตะไทยเลยนะครับ แต่ถ้าหลบเดี๋ยวถ้าหลบปุ๊บไปหมายเลข17นี่จะโดนต่อ2นะครับลำบากทันทีนะครับ คู่ต่อสู้อุดไว้นะครับก็กลายเป็นโจร เขาเรียกว่าโจรอะไรนะครับโจรเบตงนะครับเป็นกองโจรเบตงนะครับหายากนะครับกองโจรเบตงนะครับ กองมันเป็นรูปเสี่ยงนะครับคือปกติเขาจะไม่ขึ้นกัน กองโจรเบตง <laughs> ยกเว้นว่าอันนี้คือแก้หมากแล้วนะครับก็กลายเป็นโจรเบตงทั้งนั้นนะครับโอเคไป ผมก็ต่อตรงนี้นะครับ ซึ่งไอ้หมายเลข22เนี่ยมันก็ยังออกไม่ได้นะถ้าออกก็ยังโดน2อยู่นะครับลำบากละทีนี้ ดูอาจารย์เขาแก้เกมยังไงนะครับ อาจารย์ต่อนะครับโอ้สวยงามครับตรงนี้เป็นการแก้เกมนะครับ ต่อปุ๊บ แล้วก็ขึ้นไปอุดไว้ก่อนนะครับ สถานการณ์เริ่มแย่แล้วนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับ อาจารย์ขึ้นตรงนี้ผมขึ้นตรงนี้อาจารย์เส้นนะฮะเพราะไม่มีตาเดิน ผมก็นี่เนี่ย <laughs> ถ้าปล่อยกินไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นมาฝั่งตรงข้ามจะขึ้นฮอตนะครับเราก็เลย แลก2-2นะครับแล้วก็2อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันว่า ทิ้งกระดานหนีไปเลยนะครับไม่ทันได้กินเนาะ อาจารย์ก็ น่าจะ ให้ผมได้กินก่อนสักเม็ดหนึ่งสักตัวหนึ่งนะครับโอเคครับดูเป็นแนวได้นะครับสนุกสนุกนะครับ มาพบกับหมากกองโจรนะครับเดินกันเลยครับก็เกมนี้ก็แพ้ชนะกระดานหนึ่งชนะกระดานหนึ่งเอาที่ชนะไปดูก็พอนะครับ <laughs> อย่าไปดูเลยนะครับกระดานที่แพ้นะครับ โอเคตรงนี้เราก็จำเป็นนะครับเปิดเป็นกองโจรอาจารย์สืบนะครับ โดนบังคับให้เล่นกองโจรจันสืบนะครับ ไปครับ เข้าไปเลย ตรงนี้อาจารย์อยู่ๆอาจารย์ก็ต่อขึ้นมานะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะครับ ไม่เหมือนกับด้านแรกนะครับ โอ้ยทุลักทุเลครับ <laughs> โอเคอาจารย์ก็ นะ จบกันไปครับ แม่สวยงามเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ มาดูกระดานสวยๆฮาๆนะครับ ไปกันเลยครับ เป็นกองโจรนะครับ นี่เนี่ย เข้าประจำการเรียบร้อย อยู่ๆก็นี่ล้ำหน้าขึ้นมาซะงั้น เอา ถั่วนั้นล้ำหน้า กินหนึ่งลูกแน่ แล้วก็แลกกันนะครับ คนละตุบสองตุบ กินอีก ไป ทำหน้าดีนัก หลบนะครับ ไปเข้าฮอตครับ โอ้จะเข้าอีกตัวเราก็เข้าอีกตัว นี่ไหนกิน โอ้เขาให้กิน เอ้ยไร้กาด แล้วก็เฝ้าตัวนี้อยู่แหละ ไม่ให้ไปไหน จะออกไม่ออก เพื่อนบอกออกก็ได้จ้า ไป มาถึงตรงนี้นะครับ เราจะเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง นะ ถ้าเข้ากินเราก็กินด้วย เพื่อนบอกไม่ให้ โอ้จะเข้าฮอตอีกตัว แล้วก็เข้าอีกตัวหนึ่งมา นี่เนี่ยขังฮอกซะเลยนะครับ ตอนนี้ ฮอตโดนขังเรียบร้อย นี่เนี่ย <laughs> แล้วก็ เดิน นี่ ขังไว้3ตัวเลย นี่เนี่ย <laughs> ไม่มีตาเดินก็ต้องออกไปให้กินแล้วก็ยังเดินไม่ได้อยู่ดีนะครับ โอ้ร้ายกาจจริงๆ ขอบคุณครับ